สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูวิธีการนะครับเลี้ยวออกถนนใหญ่ครับอ่ามันจะมีหลายสถานการณ์เดี๋ยวผมมาไล่ให้เพื่อนๆฟังนะครับ วิธีการเลี้ยวออกถนนใหญ่ ที่มือใหม่บางคนไม่กล้าขับนะครับไม่กล้าขับรถออกไปถนนใหญ่เลยนะครับเพราะติดตรงนี้แหละครับเลี้ยวออกถนนใหญ่ครั้งแรกก็ไม่กล้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ต่างๆกันครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมไล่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 ไปเลยไล่ดูเป็นทีละคลิปทีละคลิปไปเลยนะครับอ่ะ พร้อมกันหรือยังครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆนิดเดียวครับฝากเพื่อนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันเลยครับไป นะครับหลายคน <coughs> หลายคนยังไม่กล้านะครับเวลาเลี้ยวออกถนนใหญ่เนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายไปฝั่งนี้นะนะครับผมดูฝั่งขวาก่อนประเมินนะครับมีมอเตอร์ไซค์นะครับด้านหลังมีรถตู้นะครับมีรถตู้วิ่งมาวิ่งมาเร็วอยู่ผมรอครับอ่าผมรอนะมีรถตู้นะ แล้วก็เวลาเราดูนะครับเราดูว่าหลังรถตู้มีอ่ามีรถมีอะไรตามมาไหมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเวลาเราดูนะครับมันจะมีทางสำรองเนี่ยตรงไหล่ทางเนี่ยเราสามารถเลี้ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ตั้งรถให้ตรงนะ ผมจะเลี้ยวไปทางฝั่งซ้ายก่อนนะครับเลี้ยวฝั่งซ้ายก่อนนะอ่าเลี้ยวฝั่งซ้ายก่อนชิดฝั่งซ้ายตรงไหล่ทางก่อนนะครับให้รถตั้งตรงนะสำหรับมือใหม่นะทำแบบนี้เลยนะครับ อ่าพอรถตั้งตรงปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเราจะเห็นเลยว่า มีรถมาไหมนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเราเบี่ยงช้าๆครับจี้ไปครับ จี้ไปครับเบี่ยงช้าๆนะครับเดี๋ยวเขาจะออกด้านข้างของเขานะครับเราอย่าพลาดพลาดนะนะครับจี้มาช้าๆนี่ครับพอรถตั้งตรงปุ๊บนะครับปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ขับตรงไปครับอ่าขับตรงไปเพิ่มความเร็วครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยนะครับด้านหลังมันจะมีรถมานะครับถ้าเราขับช้าเขาก็จะเบรกทำให้เขาเสียจังหวะอาจจะทำให้ สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอ่าอันนี้ก็คือวิธีการขับรถ เลี้ยวออกจาก ซอยเลี้ยวออกจาก ทางรองเพื่อเข้าถนนหลักนะครับหรือแม้กระทั่งเลี้ยวออกจากปั๊มเราก็ใช้เทคนิคนี้ก็ได้ครับก็คือ ตรงปั๊มเนี่ยนะครับ ตรงปั๊มนะครับมันก็จะมีทางสำหรับ ให้เราเลี้ยวออกไปก่อนทางฝั่งซ้ายใช่ไหมครับเป็นทางคล้ายๆคล้ายหลายทางนะแต่มันจะเป็นทางให้เรานะครับเราก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวออกไปให้รถตั้งตรงกับถนนขนานกับถนนทีนี้พอขนาดเนี่ยเราก็ มองกระจกมองข้างได้นะครับอ่าอันนี้ก็คือวิธีการ วิธีการ ออกมาจากซอยออกมาจากถนนนะครับถ้าเราออกมาจากซอยแล้วมันไม่มีทางสำหรับให้เรา เลี้ยวซ้ายออกไปนะครับเราก็ต้องดู ดีๆว่ามันมีหลายทางไหมนะครับดูว่ามีหลายทางไหม ดูว่ามีพื้นที่ในการเลี้ยวซ้ายออกไปไหมนะครับเพื่อให้เราสามารถนะครับ ออกไปได้นะครับ นะครับสำหรับการ เลี้ยวออกถนนใหญ่นะครับที่มีรถเยอะๆเลยนะครับ ฝั่งขวามีรถมาเร็วๆนะครับ เราจะออกฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ออกมาปุ๊บอย่าเพิ่งพลาดพลาดนะครับ รอรอคันข้างหน้านะ ข้างหน้าไปได้ครับ แล้วเรามองครับ อ๋อ คันสีขาวเขาชะลอนะ เราไปครับ ไหลตามครับ ไหลตามแล้ววิ่งรถให้อยู่ในเลนนะ เราเข้ามาปุ๊บอยู่เลนกลางใช่ไหมครับ ช้าๆนิ่งๆครับ ไหลไปเรื่อยๆก่อน นิ่งๆครับ อ่า แล้วอยู่เลนกลางไปครับ อ่า นะครับ ค่อยๆไปนะครับ ถ้าเราเราขับช้าเนี่ย เราโค้งเข้ามา เราอยู่เลนไหนไปเลนนั้นนะ เราอยู่เลนกลางเราก็ไปเลนกลาง เราอยู่เลนขวาก็ไปเลนขวานะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเลนตอนที่เราเข้าโค้งเนี่ยนะครับ ตอนที่โค้งออกมาเนี่ย มันจะเกิดอุบัติเหตุนะ อยู่เลนไหนไปเลนนั้นครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ผมลองดูครับ เราเปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับ แล้วก็จี้เข้ามาครับ ดูฝั่งขวานะ ฝั่งขวาอ่ะรถเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเอ้ยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ รถพ่วงเราออกมาเลยครับ ออกมาแล้วชิดซ้ายก่อนนะ ชิดซ้ายก่อนนะครับนี่เราชิดซ้ายก่อนนะครับ วิ่งมาชิดซ้ายก่อนนะครับปึ๊บแล้วดูกระจกมองข้างครับ ออกได้ไหมนะครับ ถ้ามีรถมาเราวิ่งชิดซ้ายก่อน วิ่งชิดซ้ายก่อน ประมาณว่าวิ่งค่อมๆเลนเลยครับ วิ่งชิดซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเบี่ยงออกมาครับอ่าพอพ้นปุ๊บดูรถเนี่ยไม่มีรถเราเบี่ยงออกมาได้เลยนะครับ ด้านหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับอ่าเวลาเราเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะออกถนนใหญ่ใช่ไหมเราดูก่อนว่าด้านหน้าฝั่งขวามันมี barrier บังไหมนะครับ ถ้ามีเตรียมตัวครับ แล้วก็จี้ไปก่อนนะครับ มี barrier บังเห็นไหมครับ เราหมุนซ้ายได้เลยครับ หมุนซ้ายได้เลย โค้งมานับ แล้วก็ดูอีกทีนึงครับ เพื่อความชัวร์นะครับ มีรถใหญ่ รถใหญ่ครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เรามาครับ แล้วก็ดูฝั่งซ้ายด้วยว่ามีมอเตอร์ไซค์สวนมาไหมนะครับ วิ่งออกมาปุ๊บ อยู่เลนซ้ายก่อนนะ เนี่ยครับ มันชอบมีมอเตอร์ไซค์สวนเอ่อวิ่งสวนเลนมาเราก็ต้องระวังครับ ออกมาปุ๊บอยู่เลนซ้ายก่อน พออยู่เลนซ้ายรถตั้งตรงมีความเร็วสักระยะหนึ่งแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ อ่า ด้านขวามีรถมานะครับ ด้านหลังมีรถมาเหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ เรานับเลยครับหนึ่งสองสามเขาขึ้นมาใกล้ๆ เราอย่าเพิ่งออกไปครับ วิ่งตรงๆไปก่อนครับ วิ่งตรงๆไปก่อนครับ แล้วเราก็ดูย้อนหลังไปครับ อยู่อยู่ย้อนหลังคันนี้ว่ามีรถมาไหมอ่าไม่มีนะ มีมอเตอร์ไซค์ไกลๆ เราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เราจี้ไปเลยครับ พี่ตั้มครับ มอเตอร์ไซค์ครับจะชนไหม เราจี้ไปเลยครับ จี้เลยครับ จี้เลยครับ จี้เข้ามาครับ เนี่ยจี้ช้าๆครับ จี้ช้าๆ สบายๆครับ เราวิ่งตรงๆไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย ถ้าเราจี้ปุ๊บเนี่ย เราไม่จี้แบบพรวดพลาดนะ เราจี้อ่าเหลือระยะให้เขาแซงหรือเหลือระยะเวลาให้เขาคิดว่าเขาจะออกซ้ายออกขวานะครับ เนี่ยเขาออกซ้ายไปแล้วนะครับ ก็ก็จะมีเวลาให้เขาได้ตัดสินใจนะครับ เราอย่าพรวดพลาด เราจี้ช้าๆอ่าช้าๆค่อยๆค่อยๆเบี่ยงไปช้าๆ มันจะทำให้เพื่อนๆนะครับ เลี้ยวอ่าออกมาเปลี่ยนเลนออกมาได้อย่างสบายๆนะ ถ้าเจอมอเตอร์ไซค์เราแค่เราวิ่งช้าๆจี้ๆไปเนี่ย เหลือระยะทางให้เขาเบี่ยงหลบซ้ายขวา เหลือเวลาให้เขาคิดว่าเขาจะออกซ้ายออกขวานะครับ อย่าพรวดพลาดหักเร็วๆออกไปนะ อันตรายนะครับค่อยๆไปครับอ่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับผมนะครับ ในสถานการณ์นะครับที่เราจะยูเทิร์นใต้สะพาน แล้วพออ่าโค้งออกไปนะครับ ลอดใต้สะพานเนี่ย เราจะเบี่ยงเข้าฝั่งซ้ายมือนะครับ ครับตรงไปก่อนครับเวลาเราวิ่งมาอย่างนี้นะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาด้วยนะมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมนะครับ ถ้าไม่มีเราวิ่งตรงไปครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับโค้งตามทางไปเลยนะครับโค้งตามทางไป โค้งตามทางไปเรื่อยๆครับโค้งตามทางไปครับดูฝั่งนู้นมีรถมาไหมอ่ามีรถใหญ่นะครับ มีรถใหญ่คันหนึ่งนะครับแล้วเราก็ตั้งรถให้ตรงก่อนตั้งรถให้ตรงแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับออกได้ไหมไม่มีรถมาครับเบี่ยงออกมาเลยครับเบี่ยงช้าๆครับเบี่ยงช้าๆออกมาปุ๊บนะครับดู กระจกมองข้างฝั่งซ้ายอีกทีหนึ่งมีรถมาไหมไม่มีครับ อีกคันหนึ่งมีไหมไม่มีครับอยู่ไกลครับอยู่ไกลนะครับอยู่ไกลเลยเราเบี่ยงเข้ามาปุ๊บอยู่เลนกลางครับ ตอนที่เราเบี่ยงมานี่เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้เลยนะนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้เลยแล้วก็ขับตรงมาครับอ่าดูเวลาดูเนี่ยกล้องอ่าผมแพนกล้องให้เพื่อนๆดูเลนข้างๆอย่างเงี้ยนะครับ เวลาดูดูแป๊บเดียวนะนะครับไม่ใช่ดูแช่เหมือนผมนะอันนี้ผม ทำให้ดูเฉยๆนะครับเวลาดูนะครับก็คือ เราดูด้านหน้าใช่ไหมปุ๊บดูด้านหน้าเสร็จแล้วก็มาดูด้านข้างครับ หนึ่งวิไม่เกินสองวิแล้วกลับมาดูด้านหน้าครับอ่า แล้วก็ดูด้านหน้ามั่นใจแล้วว่าด้านหน้าเราไม่มีรถเราก็กลับไปดูด้านข้างครับหนึ่งวิสองวิไม่เกินแล้วก็กลับมาดูด้านหน้าครับอ่าแบบนี้ครับมองสลับกันไปเรื่อยๆจนมั่นใจว่าออกได้ ตอนที่เราเบี่ยงออกมาเนี่ยไฟเลี้ยวเปิดค้างไว้เลยนะนะครับค่อยๆเบี่ยงมาดูสลับกันครับด้านหน้ากับกระจกมองข้างนะครับดูสลับกันดูสลับกันเรื่อยๆเลยนะครับมันจะทำให้เพื่อนๆนะครับ เบี่ยงเลนออกมา ได้อย่าง ปลอดภัยนะครับสามารถทำได้ลองดูครับอาจจะดูแบบ วุ่นวายอยู่ต้องมองซ้ายมองขวาต้องดูเยอะหน่อยใช่ครับก็ต้องดูเยอะนะจะทำให้เพื่อนๆนะครับปลอดภัยเวลาเบี่ยงเลนออกมานะครับก็ไว้เป็นแนวทางนะครับผม อ่ะนะครับเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับการ ลอดใต้สะพานมานะครับยูเทิร์นมาปุ๊บอ่ะโค้งลอดลอดใต้สะพานมาแล้วเราก็เบี่ยงเข้าฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับวิ่งมาปุ๊บนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมอ่ะไม่มีนะครับวิ่งตรงมาครับโค้งตามทางดึงพวงมาลัยนะครับดึงพวงมาลัยนะครับดึงดึงครับโค้งมาครับ โค้งมาโค้งมานะครับเลี้ยงความเร็วไว้นะครับเลี้ยงความเร็วไว้นะครับ รถตั้งตรงก่อนดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมีรถมาไหมอ่าไม่มีครับไม่มีรถเบี่ยงเลยครับไม่มีรถเบี่ยงเติมคันเร่งตามครับต้องกดคันเร่งนะเติมคันเร่งตามครับเข้ามาอยู่เลนนี้ก่อนอ่าเข้ามาอยู่เลนนี้แล้วจะเข้าเลนซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมาข้างหลังเขายังช้าอยู่นะครับเราเติมคันเร่งตามครับ แล้วเบี่ยงมาครับเบี่ยงมาปุ๊บอ่าแล้วขับตรงไปครับทีนี้ผมจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะนะครับผมจะเลี้ยวเข้าซอยด้านหน้านะครับผมก็จะเข้าเลนซ้ายสุดครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมีรถมาไหมอ่ะไม่มีครับแล้วก็ เบี่ยงเข้ามาครับอ่าเบี่ยงเข้ามาปุ๊บค่อยๆเบี่ยงเข้ามาครับ รถมีความเร็วดึงรถอ่าดึงพวงมาลัยนิดเดียวมันก็มาแล้วนะครับเข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวครับ แล้วขับตรงไปครับอ่าแบบนี้เลยครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับได้ลองดูเป็นแนวทางเวลาเบี่ยงเข้าทางทางหลักถนนใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ต้องดูครับ ถ้าอ่าถ้าเพื่อนๆนะครับไม่มั่นใจนะ ทำช้าๆก่อนก็ค่อยไปนะครับดูดีๆ ดูอ่าดูดีๆว่ามีรถมาไหมถ้ามีรถมาเนี่ยเขาเปิดไฟเลี้ยวเข้าซอยเราไหมนะครับถ้าเขาถ้ามีรถเปิดไฟเลี้ยวเข้าซอยแสดงว่าเราเราออกไปได้เลยเพราะมันจะมีรถบังให้เราอยู่นะครับรถที่เขาเลี้ยวนั่นแหละเขาก็จะบังให้เรานะครับอ่ อย่างเช่นตอนนี้ด้านหน้าสถานการณ์สมมุติว่าเราเป็นรถวิ่งไปใช่ไหมเราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ รถที่ออกมาจากซอยฝั่งนู้นนะครับเขาก็สามารถเลี้ยวซ้ายออกไปได้เลยเพราะว่ารถเราเนี่ยตอนนี้เลนเราเนี่ยเราบังเราบังรถรถคันหน้าหลังเนี่ยมันจะมันจะวิ่งช้าใช่ไหมเพราะมันต้องต่อกันดังนั้นรถที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับที่เขาจะออกออกซ้ายเลี้ยวไปทางนู้นนะเขาก็จะออกไปได้เพราะว่าเลนเนี้ยเราบังให้เขานะครับอ่าเพื่อนๆก็เหมือนกันเวลาเพื่อนๆเพื่อนๆออกจากซอยเนี่ยเพื่อนๆก็ดูว่าฝั่งนู้นนะมันเลี้ยวไปได้ไหมนะครับเนี่ยเห็นไหมครับฝั่งนู้นนะเขาก็เขาก็ออกไปได้เลยเพราะว่ารถเลนเราเนี่ยเราบังให้เขาแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจถึงสถานการณ์นะเวลา <laughs> เวลานะครับไม่ใช่เวลาเวลาอะไรพี่ตั้มครับเวลานะครับที่เราออกจากซอยออกจากถนนรองเนี่ยเข้าทางหลักเนี่ยถ้ามันมีรถเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยก็แสดงว่าเขาบังเลนให้เราเลนหนึ่งแล้วก็วิ่งออกไปเลนที่รถบังอะครับมันก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ขับรถออกไปถนนใหญ่ได้นะครับอลองดูเป็นแนวทางนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับในการเลี้ยวออกถนนหลักนะครับผม อ่านะครับสำหรับการเลี้ยวออกจากซอยนะครับเลี้ยวออกจากถนนรองเพื่อเข้าถนนหลักนะครับก็จะมีหลายรูปแบบมากๆนะครับแต่ หลักใหญ่ใจความครับนะครับก็คือว่าเวลาที่เพื่อนๆเลี้ยวนะครับอ่ามันจะมีอยู่ประมาณว่าเลี้ยวออกจากปั๊มน้ำมันเลี้ยวออกจากซอยแล้วก็เลี้ยวเข้าทางร่วมครับอ่าประมาณสาม สามหลักประมาณนี้เลยนะครับการเลี้ยวออกจากปั๊มนะครับเลี้ยวออกจากปั๊มส่วนใหญ่ก็จะมีทางให้เราเลี้ยวฝั่งซ้ายก่อนนะครับเป็นทางเพื่อเพื่อให้รถเราเนี่ยตั้งตรงจุดประสงค์เขาคือให้รถเราตั้งตรงนะครับและมีพื้นที่ระยะให้เราเร่งความเร็วได้นะครับก่อนที่เราจะออกไปทางเลนหนึ่งเลนขวาเนี่ยก็เมื่อรถเราตั้งตรงเนี่ยมันก็สามารถดูกระจกมองข้างได้ว่าด้านหลังมีรถมาไหมแต่ก่อนที่เราจะเลี้ยวไปเนี่ยเราก็ดูก่อนดูผ่านกระจกเนี่ยกระจกเนี่ยนะครับดูผ่านกระจกไป มองไปว่า ฝั่งนู้นมีรถมากี่คันนะครับเวลาดูรถนะครับเพื่อนๆครับดูรถปุ๊บก็ต้องดูว่า มีรถมาไหมอ่าถูกต้องครับถ้ามีรถมาปุ๊บดูข้างหลังเขาด้วยว่าด้านหลังมีรถตามมาไหมอ่ามีมากี่คันหรือว่ารถที่วิ่งมาเนี่ยเขาเปิดไฟเลี้ยวไหมถ้าเขาเปิดไฟเลี้ยวแสดงว่าเขาจะเลี้ยวเข้าปั๊มครับเราก็ออกไปได้เลยอ่าอันนี้คือวิธีการเลี้ยวออกจากปั๊มนะครับ วิ่งตรงออกมาก่อนอ่าพอถึงอ่าถนนปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายวิ่งเข้าข้างทางนะครับมันจะมีเป็นจะมีมันจะมีเป็นถนนเพื่อให้เราตั้งลำก่อนที่จะเข้าเข้าทางหลักนะครับก็เพื่อนๆก็ต้องสังเกตก่อนก่อนที่ออกมาปุ๊บก็ดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับเพื่อให้เรารู้ว่ามันมีถนนถนนไหลทางเพื่อให้เราตั้งลำก่อนไหมนะครับอีกอันนึงก็คือเวลาที่เพื่อนๆเลี้ยวออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆว่ามีกรวยมากั้นอ่ามีกรวยมากั้นมีอะไรมากั้นเงี้ย ถ้าเราดูปุ๊บเรามองเห็นด้านหน้าฝั่งขวาว่ามีเขาตั้งกรวยไว้กั้นนะครับอันนี้เราก็ออกไปได้เลยโค้งไปตามทางได้เลยนะครับอันนี้เขากั้นไว้เพื่อรถที่วิ่งมาทางตรงเนี่ยเขาจะได้ไม่ไม่มาชนเรานะครับก็แล้วแต่สถานการณ์เราต้องดูถนนให้ดีๆครับส่วน ถนนที่เราเลี้ยวออกไปเป็นซอยนะครับไม่มีอะไรมากั้นเลยไม่มีอะไรมากั้นเลยแล้วก็ไม่มี ทางที่ใช้สำหรับตั้งลำเนี่ยนะครับเราใช้เทคนิคเดียวกันกับวิ่งออกจากปั๊มนะครับแต่ว่า เราวิ่งตรงไหล่ทางครับวิ่งตรงไหล่ทางค่อมไปก่อนวิ่งไหล่ทางค่อมไปก่อนให้รถตั้งตรงแล้วค่อยมองกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าด้านหลังนี้มีรถมาไหมนะครับมีรถมาก็ต้องดูย้อนหลังไปด้วยว่าข้างหลังนู้นมีรถตามมาตามมาด้วยไหมนะครับแล้วก็คำนวณดีๆนะครับ แล้วก็พอรถ พ้นไปแล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งครับที่เพื่อนๆกังวลมือใหม่เวลาเลี้ยวออกไปแล้วปุ๊บเจอมอเตอร์ไซค์วิ่งมาด้านหลังเนี่ยครับเราเลี้ยวออกไปได้เลย ถ้ามอเตอร์ไซค์เขาอยู่ด้านหลังไกลๆหน่อยนะไม่ได้จะจอดด้านหลังนะไม่ได้อยู่ข้างหลังแบบท้ายรถเรางี้นะครับอยู่ไกลๆหน่อยแล้วก็เบี่ยงออกไปได้เลยจริงๆรถเขาวิ่งมาเร็ว แต่ว่าเวลาเราเบี่ยงเนี่ยเราอย่าเบี่ยงพึบ ค่อยๆเบี่ยงจี้ไปช้าๆจี้ไปช้าๆจี้ไปช้าจี้ไปช้าๆไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆค่อยๆแบบกริบกริบไป เอ่อไม่ใช่กริบค่อยๆเลื้อยไปช้าๆครับค่อยๆไหลไปช้าๆไหลไปช้าๆนะครับเพราะว่าเราต้องเผื่อให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามีระยะเวลานะครับในการจะเลี้ยวออกขวาจะเลี้ยวออกซ้ายนะครับหรือว่าให้เขาคิดให้เขามีเวลาได้ตัดสินใจว่าเขาจะทำยังไงนะครับไม่ใช่พรวดปุ๊บไปตัดหน้าเขาเขาวิ่งมาเนี่ยเขาจะชนเรานะครับงั้นเราต้องค่อยๆออกมาค่อยๆออกมานะครับจี้ๆออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับต่อเนื่องออกมาปุ๊บจน มาอยู่กลางเลนนะครับอย่ากระชากอย่ารีบหมุนอย่าอย่ารีบทำอะไร ไปเรื่อยๆครับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเขาจะหาทางไปของเขาเองนะครับนี่ก็คือวิธีการเลี้ยวเข้าทางหลักครับก็ เป็นวิธีการที่เพื่อนๆจะต้องใช้นะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไป ตอนที่เรา ยูเทิร์น ยูเทิร์นใต้สะพาน ยูเทิร์นใต้สะพานก็ใช้เทคนิคเดียวกันกับที่เราเห็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมค่อยๆจี้ไปครับค่อยๆจี้ไปนะครับดูกระจกมองข้างดีๆครับดูกระจกมองข้างแล้วคำนวณดีๆดูว่ามีรถมากี่คันถ้ามีรถวิ่งมาปุ๊บดูย้อนหลังไปด้วยว่าข้างหลังนู้นเขามีรถมาด้วยไหมอ่าเวลาดูปุ๊บดูข้างปุ๊บแล้วกลับมาดูด้านหน้าดูด้านข้างอ่าประมาณหนึ่งวิสองวิ แล้วกลับมาดูด้านหน้าเป็นหลักครับอ่าแต่เวลาดูปุ๊บเราก็ไม่ได้ดูครั้งเดียวนะ เราดูปุ๊บมองด้านข้างปุ๊บมองด้านหน้าปุ๊บอ่ามองเสร็จแล้วมองกลับมองด้านข้างอีกปุ๊บ make sure อ่าเราจะไปเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บแล้วค่อยจี้ไปแล้วกลับมามองด้านหน้าครับแล้วก็มองอีกทีนึงมองสลับไปเรื่อยมองสลับไปเรื่อยมันจะทำให้เรารู้ว่าด้านข้างไปได้ไหมด้านหน้ามีรถจอดไหมมีการเบรกกระชั้นชิดไหมมองสลับกันไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะถึงเป้าหมายก็คือข้ามเข้าไปในเลนที่เราต้องการได้แล้วนะครับนี่ก็คือวิธีการเลี้ยวเปลี่ยนเลนนะครับไม่ใช่สิวิธีการ เลี้ยวเข้ามาในถนนหลักนะครับ เป็นวิธีที่ผมใช้ประจำเลยนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการสถานการณ์นะที่ผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับวิธีการเลี้ยวออกจากซอยเลี้ยวออกจากถนนเล็กเพื่อเข้าถนนใหญ่นะครับซึ่งก็จะมีหลายสถานการณ์ที่เพื่อนๆจะต้องปรับตัวจะต้องดูจะต้องสังเกตก่อนนะครับเพื่อให้สามารถเลี้ยวออกไปได้นะครับยังไงก็ต้อง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆมือใหม่นะใครที่ยังไม่กล้าเริ่มขับรถก็ลองดูครับ ออกไปก่อนกลัวว่าจะเลี้ยวออกจากซอยไม่ได้ มันก็ติดขัดติดขัดคาใจอยู่งั้นครับต้องลองครับต้องกล้าครับใจต้องกล้าต้องออกไปดูนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆใหม่นะครับก่อน สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูแล้วฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะใครยังไม่ได้กดไลค์เออใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ อ่าแล้วก็คนไหนที่อยากเรียนขับรถกับพี่ตั้มก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะครับโทรเข้ามาติดต่อได้เลยถ้าโทรมาแล้วนะครับโทรมาแล้วสายไม่ว่างนะครับหรือว่า คุยยังไม่รู้เรื่องอะไรยังไงทิ้งข้อความไว้ก่อนนะทิ้งข้อความไว้ก่อนแล้วก็แอดไลน์เข้ามาทิ้งข้อความไว้เดี๋ยวผมตอบกลับนะครับส่วนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากปรึกษานะครับอยาก รู้ว่าเพื่อนๆคนอื่นเขาทำยังไงบ้างก็เข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เป็น Facebook กลุ่มครับ จอยเข้ามาได้เลยเข้ามาตั้งกระทู้สอบถามหรือว่าไล่ดูกระทู้เพื่อนๆคนอื่นว่าเขาถามอะไรบ้างเขามีปัญหาอะไรบ้างเขามีปัญหาเหมือนเราไหมหรือว่าปัญหาของเรานี้ต้องแก้ยังไงก็ถ่ายรูปนะครับอัพวิดีโอขึ้นมาให้เพื่อนๆช่วยกันตอบนะครับอ่ะใครยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับ Facebook กลุ่มลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ใน ใน description นะครับกดปุ่มแล้วก็กดจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับส่วนวันนี้ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผม